แฟนคลับ FC ร่วมแสดงความยินดีกับน้องปันปัน หมอลำมีมง ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับผมเนาะเราก็มีเรื่องราวข่าวสาร เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อย กันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งเมื่อวานเนาะครับผมเนาะถ้าใครได้ติดตามน้องปันปันเนาะครับผมเนาะแล้วก็หลายๆเพจพี่น้องก็ได้ลงข่าว อ่าข่าวสารเกี่ยวกับน้อง นั่นคือ FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยเฮาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็น่าจะฮู้กันเป็นอย่างดีว่า น้องปันปันเนาะครับผมเนาะอ่าลง ลงประกวดพี่น้อง มิสแกรนด์ ซึ่งน้องปันปันเป็นมิสแกรนด์โนนไทยนะครับผมเนาะแล้วก็ ลง ระดับจังหวัดนั่นก็คือ ลงชิงมงของมิสแกรนด์นครราชสีมาหรือโคราชนั่นเอง ซึ่งเมื่อคืนนี้พี่น้องเป็น เป็นวันตัดสินนะครับผมเนาะอ่าบ้านฮักของน้องเอง ก็ได้เข้าไปร่วมเชียร์ต้องว่าภาพบรรยากาศ อบอุ่นนะครับผมที่มีแฟนคลับ FC น้องไปตามเชียร์ถึง หน้าเวทีนางงามพี่น้อง ผลก็ปรากฏว่าพี่น้องน้องปันปันเนาะครับผมเนาะ เป็นมิสแกรนด์พี่น้องนั่นก็คืออันดับหนึ่งนะครับผมเนาะมิสแกรนด์นครราชสีมา ประจำปี สองพัน ยี่สิบหกนะครับผมเนาะอ่าคว้ามง มา มาครองได้สำเร็จ เป็นหมอลำมีมงพี่น้องใส่คำนี้เลยก็ว่าได้ถือว่า น้องปันปัน ก็เป็นสายประกวด แล้วก็มีความฝัน ใน ทางนี้ อ่า มาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วเนาะครับผมเนาะ ครั้งนี้เนาะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็น โอกาสของน้องที่ ได้ประกวดมิสแกรนด์โนนไทยแล้วก็ คว้ามงมาได้แล้วก็เข้าประกวดมิสแกรนด์นครราชสีมา อ่าหรือโคราช ก็ปรากฏว่าน้อง ก็คว้ามงมาได้คือกัน ภาพบรรยากาศพี่น้องในงานวินาทีตัดสิน จะเป็นแบบใด อยากพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกันก่อนเดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันครับ
คู่จับมือปีนี้ มิสแกรนด์ ปากช่องและมิสแกรนด์โนนไทย ปากช่องหรือโนนไทย โนนไทยหรือปากช่อง และมิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบหก ขอแสดงความยินดีกับ มิสแกรนด์ มิสแกรนด์โนนไทย เป็นมิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบหก ครับ นั่นหมายความว่ามิสแกรนด์ปากช่องเป็นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ ในโอกาสนี้น้องเจนนี่จะได้เป็นผู้ที่สวมมงกุฎประจำตำแหน่งให้กับมิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบหก
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็ตื่นเต้นเนาะครับผมเนาะ เบิ่งแล้วก็ลุ้นตามน้อง เข้าใจความรู้สึกเลยว่าบนเวทีตื่นเต้นขนาดไหนเนาะครับผมเนาะ มันคือความฝันพี่น้อง มันคือความฝันตั้งแต่เด็กของน้อง น้องก็เคยประกวดเนาะครับผมเนาะ เวที อ่า อาจจะบ่แม่นเวทีใหญ่ อ่า มาก็น่าจะหลายเวที แล้วน้องก็เคยเว้าเนาะครับผมเนาะว่าเส้น เส้นทางนางงามมันคือความฝันของน้อง เมื่อมีโอกาส เมื่อผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาสในครั้งนี้เนาะครับผมเนาะ น้องก็คว้ามันไว้ อ่า เพราะรู้สึกว่าเราพร้อมแล้ว ก็ยินดีกับน้องเนาะครับผมเนาะ เห็นน้องประสบความสำเร็จในทางนี้ก็ดีใจกับน้อง แล้วก็ อ่า เส้นทางหมอลำเนาะครับผมเนาะของน้องจะเป็นจั่งใด อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นอีกครั้งพี่น้อง เพราะการเป็นมิสแกรนด์เนาะครับผมเนาะ ก็อาจจะมีการเซ็นสัญญากับทางมิสแกรนด์บ่ อ่า หรือน้องจะติดสัญญาทางมิสแกรนด์บ่ จะสามารถมาขึ้นวงได้เหมือนเดิมไหม อ่า อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกัน แต่ผมเชื่อว่าน้อง น้องบ่อยากถิ้มวงพี่น้อง น้อง น้องยังอยู่ น้องยังอยากอยู่เนาะครับผมเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งกฎเนาะครับผมเนาะของทางเวทีมิสแกรนด์ก่อนเนาะครับผมเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันพี่น้องว่าน้องจะติดสัญญาไหมหรืออะไรแบบไหนยังไงนะครับผมเนาะ อ่า ก็ตามที่น้องเคยออกมาเว้าแล้ว อ่า ถ้าเข้ารอบลึกๆหรือ อ่า ไปรอบ ประเทศเนาะครับผม อ่า มันอาจจะมีเรื่องสัญญาบ่ อ่า อันนี้หลายคนก็มีคำถามเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นห่วง อ่า ยังอยากเห็นน้องบนเวทีหมอลำอยู่ ยังอยากเห็นน้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกเนาะครับผมเนาะของน้อง เป็นการตัดสินใจของน้องว่า อนาคตข้างหน้าน้องจะเลือกแบบไหน แฟนคลับ FC ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC เข้าใจอยู่แล้วล่ะเนาะครับผมเนาะ แล้วก็น้องก็เคยเข้ามาพูดคุยกับทางบอสโจแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่า อันนี้น่าจะมีการตกลงกันหลังบ้านเนาะครับผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมเนาะกับน้องปันปัน จริยา อ่า มิสแกรนด์โนนไทยนะครับผมเนาะโคราช ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นมิสแกรนด์นครราชสีมานะครับผมเนาะประจำปี สองพันห้า สองพันยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง อ่า บ่แน่ใจเนาะครับผมเนาะว่าน้องได้เปลี่ยนชื่อบ่ อ่า ในการเข้าประกวดมิสแกรนด์ครั้งนี้ เพราะน้องบ่ได้ชื่อ อ่า น้องบ่ได้ชื่อ น้องบ่ได้ใช้ชื่อปันปันจริยาเนาะครับผมเนาะ ซึ่งน้องใช้ชื่อบนเวทีประกวดเนาะครับผมเนาะ ชื่อว่า ปันปันชยาพร หนึ่งเพชร เพชรชลัดนะครับผมเนาะ บ่รู้ว่าน้องไปเปลี่ยนชื่อบ่หรือว่าจั่งใด อันนี้บ่าวอีสานก็บ่มีข้อมูลคือกัน หรือเป็นชื่อจริงของน้องตั้งแต่ที่แรก อันนี้ผู้ใดรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด ยินดีกับน้องบ่พี่น้อง อ่า ก็ถือว่าเป็นโอกาสเนาะครับผมเนาะ มองว่าเป็นโอกาสก็แล้วกัน แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของน้อง หมอลำมีวง มีมงนะครับผมเนาะ อ่า ใช้คำนี้เลยสำหรับน้องปันปันจริยา ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ